ลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงประสบการณ์การลงทุนของผมนะฮะที่หลังจากตั้งชื่อไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีความล่อแหลมเหมือนกันนะในชื่อเรื่องนี้นะครับก็ชวนทุกคนนะครับชวนทุกคนมา ฟังเรื่องราวที่เป็น ประสบการณ์ หุ้นที่ทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จของผมนะครับวันนี้ก็กลับมาถึงคราวที่ต้องประสบความสำเร็จบ้างนะฮะหลังๆเริ่มยากเพราะว่าพอมันใช้ไปเรื่อยๆนะครับเรื่องราวมันก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีอีกหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ก็เป็นหุ้นที่ผมไม่ค่อยได้พูดถึง บ่อยนักนะครับแต่ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนกับพอร์ตผมดีมากนะฮะคือหุ้นตัวนั้นก็คือ CMR นะครับหรือว่าเชียงใหม่รามนะครับ เชียงใหม่รามเนี่ยผม สนใจตั้งแต่ ลงทุนปีแรกๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเข้าตลาดมาปี 2014 นะ6ปีแล้วเนาะนานไหมทำลงทุนศาสตร์มา5ปีลงทุนมา6ปีแล้วนะครับ ก็ ตอนเข้าตลาดใหม่ๆก็เวลาฟังใครว่าเอ้ยลงทุนมานานยังเอ้ยลงทุนมา5ปีแล้วโอ้โห5ปีเลยนะนานมากเลยนะครับเราก็รู้ว่ามันก็เป็นอย่างนี้นี่เองมันก็อยู่ๆไปมัน ก็เฉยชาไปเองอ๋อ5ปีเป็นอย่างนี้นี่เองเนอะอะไรเงี้ยก็อยู่มานะครับก็ CMR เนี่ยเป็นหุ้นโรงพยาบาลนะครับต้องเรียกว่าโรงพยาบาลขนาด เล็กถึงกลางแล้วกันก็คือไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า1เนี่ยคือ CMR เนี่ยเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องไม่ได้สูงมากนะครับก็พวกสถาบันหรือว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ยคงเข้าซื้อกันไม่ได้นะครับเพราะว่าสภาพคล่องน้อยมากนะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยจริงๆก็เป็นราคาหุ้นที่ไม่ค่อยพึงปรารถนาของนักลงทุนเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่ผมเข้าลงทุนเนี่ยมันประมาณสัก200 บาทต่อหุ้นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งคนก็จะชอบเล่นหุ้นที่ราคามันถูกๆมากกว่าหมายถึงว่าไม่ใช่ถูกเชิง valuation นะครับหมายถึงว่าราคาต่อหุ้นมันต่ำเพราะว่าเวลามันอย่าง200เนี่ยซื้อ100หุ้นนะ1ไม้เนี่ย 20,000 แล้วนะครับแต่หุ้นบางตัวอย่างเงี้ยครับ10 บาทอย่างเงี้ยซื้อ100หุ้นก็แค่ 1,000 เดียวเงี้ยคนก็เข้าซื้อได้ง่ายมากกว่านะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวของ CMR เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่นักนะครับผมก็สนใจมากๆนะครับก็ไปนั่งอ่านรายละเอียดนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ย PE ของหุ้น CMR เนี่ยมา10 กว่านิดๆเท่านั้นเองนะครับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาจาก100 บาทมาเป็น200 บาทเนี่ยนะประมาณขึ้นมาประมาณ2เด้งนะฮะก็ขึ้นมา2เด้งก็คือ2เท่านั่นเองนะครับผมก็เห็นแล้วแหละว่าตอนนี้ PE มาสัก20นะครับซึ่งก็ต้องเล่าว่าปี 2015 เนี่ยเป็นปีที่ถ้าพูดกันตรงๆเนอะก็ต้องเรียกว่าผมค่อนข้างจะโชคดีเลยแหละเพราะว่าคือผมลงทุนได้ไม่นานนะครับก็มาศึกษาพื้นฐานแล้วก็ประทับใจหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเป็นพิเศษตอนนั้นราคาหุ้นมันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ หมายถึงว่าในความคิดผมนะอาจจริงๆอาจจะแพงก็ได้นะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าลงทุนมากๆเลยนะครับแล้วก็เลยซื้อลงทุนไปหลายๆตัวนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ CMR นะครับก็ซื้อประมาณ200บาทจำได้เลยราคาเท่าๆนี้นะครับก็ อย่างนี้นะครับว่าผมไม่ได้มองการเติบโตอะไรมากมายเป็นพิเศษเนาะผมมองว่าโตประมาณ GDP บวกลบประมาณแบบหมายถึงว่าคำว่าโตตาม GDP เนี่ยโดย in sense แล้วของมันเนี่ยจะประมาณโต2เท่าของ real GDP นะครับเพราะว่ามันจะต้องบวกเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นอีกหมายถึงว่าปีโตปีละแบบผมหวังก็สักเหยียบ 10% ก็สวยแล้วนะครับแล้วก็ได้ปันผลอีกนิดหน่อยๆปีละ 2% ก็พอใจกับหุ้นระดับ PE 20 เท่านะครับที่ก็ไม่ได้ถือว่าถูกมากแต่ก็เป็นอุตสาหกรรมที่ผมชอบนะครับผมคิดว่าเฮ้ยโรงพยาบาลขนาดกลางและเล็กเนี่ย PE 20เนี่ยไม่ได้ถือว่าถูกต้องพูดอย่างนี้แต่ไม่ได้ถือว่าแพงผมว่าประมาณพอได้ลงทุนได้นะครับก็ไม่ได้ valuation ไม่ได้ทำ financial projection การเติบโตอะไรมากมายเพราะว่าตัว CMR เนี่ยก็ไม่ได้มีแบบ intention ที่จะโตแบบก้าวกระโดดอะไรขนาดนั้นก็ค่อนข้างจะดูเนิบๆนะเป็นหุ้นเนิบๆนะครับ ก็ซื้อมานะครับ จำได้ว่าก็กะว่าถือเท่านี้แหละนะฮะถือ200ไปเรื่อยๆนะครับถือ200ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังจะได้กำไรอะไรมากมายจากหุ้นนี้นะครับซึ่งปี2015เนี่ยก็กลายเป็นปีที่ปีทองมากนะฮะปีทองมากๆของหุ้นโรงพยาบาลครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ย ลงเยอะ ราคาหุ้นทั้งตลาดลงเยอะจาก 1,600 ไป 1,200 ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ว่าราคาน้ำมันเนี่ยตกลงอย่างต่อเนื่องจำได้ว่ายุคนั้นเนี่ยประมาณลงจาก เท่าไหร่นะ50 60 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยนะครับลงมาอยู่เหลือประมาณสัก30ดอลลาร์ต่อบาร์เรลคือราคามันลงหนักมากแล้วก็หุ้นกลุ่มพลังงานโภคภัณฑ์ต่างๆคือลงนำตลาดมากๆนะครับหุ้นที่เป็น safe haven ในยุคนั้นนะครับไม่อยากใช้คำว่า safe haven เลยใช้คำว่าหุ้นที่ perform แล้วกันนะครับก็จะเป็น2กลุ่มหลักคือกลุ่มสายการบินจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหนกแอร์ลิ่งแบบ ลิ่งเป็นว่าเล่นเลยนะครับโอ้โหแบบขึ้นดีมากบางกอกแอร์เวย์นะครับแอร์เอเชียการบินไทยโอ้ขึ้นกันกระหน่ำมากแล้วก็จะมีกลุ่มยางมะตอยอันนี้ก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากโภคภัณฑ์เนอะนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงที่ก็ขึ้นเยอะเหมือนกันก็คือหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับเพราะว่ากำไรของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันได้รับผลกระทบน้อยมากจากราคาน้ำมันนะครับเพราะว่าตัวของโรงพยาบาลเองเนี่ยปีนั้นมีไข้เลือดออกระบาดพอมีไข้เลือดออกระบาดนะฮะก็โหงบการเงินก็ออกมาสวยงามเติบโตกันมากนะครับซึ่งตลาดเนี่ยไม่ได้มองว่ามันคือปัจจัยเรื่องโรคระบาดนะตลาดมองว่าเอ้ยอันนี้แหละคือความแข็งแกร่งของหุ้นโรงพยาบาลหุ้นโรงพยาบาลก็ขึ้นแบบดีมากนะครับขึ้นดีมากจำได้ว่าตอนนั้นขึ้นยกแผงเลยยกเว้นบำรุงราษฎร์อยู่ตัวเดียวจำได้ว่าบำรุงราษฎร์หุ้นที่เป็น premium segment เนี่ยครับค่อนข้างได้รับผลกระทบเพราะว่าเขาจะมีกลุ่มลูกค้าจากฝั่งตะวันออกกลางซึ่งตรงนั้นได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันเต็มๆเลยครับเพราะว่าบริษัท ที่ส่วนใหญ่เป็นประเทศเขาหรือบริษัทของเขาที่ส่งเขามารักษาเนี่ยให้สวัสดิการมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันด้วยนะครับก็กลายเป็นว่า ก็หายไปนะครับก็หายไปก็จะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กกลางแล้วก็กลุ่มที่เป็นในประเทศเป็นหลักเนี่ยจะขึ้นดีมากนะครับ ตอนนั้นก็เกิดการ revaluation ของกลุ่มโรงพยาบาลใหม่ คนก็จะมองว่า โอ้โห PE 20 มันถูกไปนะครับ ตอนนั้นก็กลายเป็นว่าหุ้นโรงพยาบาลนะครับก็ขึ้นมาเทรดแบบ 40 เท่าเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะผมตอนนั้นผมถือโรงพยาบาลเกือบยกแผงเลยอะถือ BCH นะครับ ถือวิภา ถือ CMR ถือ VIS ถือ M ชัย ถือแบบสารพัดถืออะจำได้ว่าหุ้นขนาดกลางเกือบทุกตัวเนี่ยถือเยอะมาก ถือเกือบทุกตัวแล้วมันเด้งเกือบทุกตัวเลยครับ ขึ้นแบบมหาศาล ซึ่งตัวที่ขึ้นเยอะที่สุดคือ CMR นะ หลายคนจะแบบไม่ค่อยรู้จักชื่อนี้นะครับ แต่ CMR เนี่ยขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะว่ากำไรตอนนั้นก็โตดีด้วยนะฮะ CMR เนี่ยขึ้นมาจาก200 บาทอะขึ้นมาเป็น 600 บาท ผมจำได้ราคาประมาณนี้ไม่ 600 ก็ 500 ปลายๆแต่จำได้ว่ามันมีช็อตหนึ่งที่ได้ 3 เด้งอะแบบบวก 200%นะครับ ก็ตัดสินใจขายครับ เพราะว่าตอนนั้น CMR PE ประมาณ 55 เท่า ถ้าจำตัวเลขไม่ผิด PE สูงมากนะครับ เราก็ถามใจเราอยากถือยาวพูดอย่างนี้นะครับ เราหาหุ้นเราอยากถือยาวอยู่แล้ว เราไม่ได้อยากจะแบบโหแบบอยากขายเนาะแต่คือ มันไม่รู้จะตอบตัวเองยังไงว่าเราจะถือรออะไรอะใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ยโรงพยาบาลมันจะเติบโต ถ้าถาม PEG อย่างเงี้ยเติบโตแบบ30 เท่าไหวหรอ3 ปี 4 ปีอะคนจะแบบมาจากไหนอะใช่ไหมมันไม่ได้เปิดโรงพยาบาลใหม่ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นคือ CMR เป็นโรงพยาบาลเฉยๆแบบนิ่งๆนะครับมันไม่ได้เป็นอารมณ์แบบ BCH อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าโอ้โหแบบมีการขยายโรงพยาบาลตลอดเวลา MCMR มันค่อนข้างจะ stable ประมาณนึงเลยอะแล้วก็นิ่งประมาณนึงเลยนะครับก็เลยแบบถามตัวเองไปถามตัวเองมาแล้วก็ตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยเราจะ valuation ยังไงให้มันถูกอะใช่ไหมครับก็ยอมรับความจริงแล้วก็ขายไปนะครับ ก็ได้กำไรมาประมาณนึงเลยแหละเพราะว่ามันขึ้นมาแบบเกือบ 200% 200% กว่าจำไม่ได้ว่าจำตัวเลขเนียบๆไม่ได้นะครับมันก็5ปีแล้วแหละ5ปี6ปีนะครับ ก็ขายไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะฮะคำว่าไม่นานสักประมาณ2ปีนะราคาหุ้นก็ลงนะครับความจริงมันก็ลงหลังจากที่ผมขายไม่นานแหละลงมาสัก 300-400 อะไรเงี้ยเห็นนะครับแต่ปัจจุบันน่าจะกลับมาไม่แพงแล้วหมายถึงว่าไม่ อยากใช้คำว่าไม่แพงเดี๋ยวหาว่าเชียร์ซื้อเพราะว่ากลับมาใกล้ๆราคาเดิมกับที่ซื้อละกันนะครับเพราะว่ามันก็พิสูจน์แล้วระยะหนึ่งว่าจริงๆหุ้นโรงพยาบาลไม่ได้เติบโตง่ายขนาดนั้นนะครับหมายถึงว่าคือต้องพูดอย่างนี้คือหลายคนจะ favor หุ้นโรงพยาบาลมากๆนะครับชอบมากๆซึ่งถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบหุ้นโรงพยาบาลนะครับอันนี้ขอไม่เถียงแต่มันต้องเข้าใจบนเหตุผลด้วยว่าโรงพยาบาลไม่ใช่ Magic Stock อ่ะมันไม่ได้โตแบบโตไปเรื่อยๆนะครับโตไป forever นะครับมันก็โตแบบ มีเหตุมีผลนะครับโตแบบมีเหตุมีผลแล้วก็ไม่ได้โตง่ายขนาดนั้นนะครับความจริงเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็น defensive stock เพราะว่ารายได้กับกำไรมันไม่ค่อยสวิงเนาะดังนั้นเนี่ยการที่คุณเป็น defensive stock เนี่ยมันยากมากนะที่จะเป็น defensive stock กับ growth stock ได้ในหุ้นเดียวกันนะครับก็ เป็นบทเรียนที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ผม เรียนรู้ที่จะขายมากขึ้นเนอะก็วันนั้นก็ดีใจที่ได้ขายออกไปเพราะว่าถ้าไม่ได้ขายก็คงจะ ไม่ได้เลยนะครับ นะ ก็เป็นคือผมพยายามจะจับ key idea หลายๆอย่างว่าเฮ้ยผมเรียนรู้อะไรจากครั้งนี้บ้างแต่ผมค้นพบว่าเฮ้ยมันเยอะนะในการที่เราลงทุนหุ้น1ตัวแล้วมันจริงๆหลายๆครั้งมันก็ให้มุมมองอะไรกับเรามากมายนะครับอย่าง CMR เนี่ยหนึ่งเลยผมได้ความเข้าใจในหุ้นโรงพยาบาลจริงๆนะครับ2มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อแล้วขายอะนะการซื้อแล้วถืออาจจะไม่ใช่คำตอบกับทุกอย่างนะครับซึ่งก็ทำให้ผมเข้าใจการลงทุนมากขึ้นจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับหุ้น CMR แล้วก็3เด้งที่ให้ผมนะฮะก็ยังเป็น หุ้นอีกตัวหนึ่งที่ก็ยังตามดูอยู่เรื่อยๆนะครับมาตอบคำถามกันหน่อยนะครับคุณเบสโอชิคุณจูเปล่าครับเนี่ยจูไหนอะจูบิลี่เหรอหรือจูอะไรอะไม่รู้เหมือนกันอะ จูไหนอะไม่รู้เหมือนกันขออนุญาต ตอบว่าไม่รู้แล้วนะครับย้อนกลับไปฟังเทปครูแล้วเหมือนจะไม่ได้อธิบายเรื่อง financial projection นะครับ หรอ ไม่อธิบายหรอ เทปเด้งก็ไม่อธิบายใช่ไหมมันมีเด้งกระดับนะผมจำได้ว่าผมอธิบายในหุ้นเด้งนะ แต่จำไม่ได้ไม่มีไว้เดี๋ยว ยากจังเลยอะ financial projection มันไม่ใช่เรื่องที่แบบอธิบายได้ง่ายเนอะโอเคเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ อ่ะอีกสัก 2-3 คำถามมีคำถามครับในกรณีที่เราไปลงทุนต่างประเทศโดยทั่วไปมี2กรณีคือลงทุนผ่านโบรกเกอร์ไทยกับลงทุนด้วยตนเองเลยในกรณีที่เราลงทุนผ่านโบรกเกอร์ของไทยหลักทรัพย์จะอยู่ในชื่อโบรกเกอร์ใช่ไหมครับตอบใช่ครับแล้วถ้าสมมติว่าโบรกเกอร์นั้นเจ๊งขึ้นมาเราจะสูญเสียเงินไปเลยใช่ไหมครับตอบใช่ครับเราจะมีวิธีตามกลับมาอย่างไรคุณเบสทำเป็นคลิปเรื่องการลงทุนต่างประเทศเลยก็ดีครับต้องเลือกโบรกที่เราเชื่อใจอันนี้ต้องพูดกันตรงๆเนอะว่าผมเลือกโบรกที่เป็น under ของธนาคารขนาดใหญ่ เท่านั้นเพราะค่าคอมอาจจะแพงกว่าแต่ผมจะเชื่อมั่นว่ามันจะตายช้าถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาจริงๆมันไม่น่าตายนะครับดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าก็เลือกโบรกที่น่าเชื่อถือแล้วกันครับถ้าอยากได้เป็นชื่อตัวจริงๆต้องลงทุนใน Interactive Broker ซึ่งต้องบินไปเปิดที่ฮ่องกงหรือสิงคโปร์ซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีคนรู้จักที่ไปเปิดนะแต่ผมก็ ไม่ได้คิดว่าจะต้องขนาดนั้นอ่ะผมคิดว่าแบงก์ไทยก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะครับก็อาจจะไม่รู้เป็นความคิดที่ถูกหรือผิดนะครับแต่ก็ต้องลองตัดสินใจดูนะครับ อยากทราบว่าเวลาซื้อที่ ATO เนี่ยสมมุติราคาปิดวันก่อนหน้า30 บาทราคา projection rate วันที่เป็น31เราคีย์ ATO ไปก่อนตลาดเปิดจะได้ราคาไหนครับได้ projection price ครับ คำว่าเข้าใจธุรกิจจริงๆนี่ยังไงครับขอ case study ของคำว่าเข้าใจธุรกิจครับ ก็ มันคงไม่มีแบบคำตอบสำเร็จเนาะว่าอะไรคือเข้าใจอะไรคือไม่เข้าใจมันเหมือนกับถามว่าเฮ้ยคุณเข้าใจชีวิตหรือเปล่า เข้าใจไหม หมายถึงว่าเฮ้ยเราอาจจะคิดว่าเราเข้าใจก็ได้แต่จริงๆเราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เนาะแต่หมายถึงว่าเราต้องไปจับเทียบว่าแล้วเราเข้าใจเพื่ออะไรนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราจะเข้าใจเพื่อไปลงทุนนั่นแปลว่าเฮ้ยถ้าเราลงทุนได้อยู่ในตลาดรอดได้นะครับก็น่าจะแปลว่าเราเข้าใจระดับหนึ่งแล้วแหละอาจจะไม่ได้เข้าใจที่สุดแต่ก็เข้าใจเพียงพอที่จะตรงวัตถุประสงค์ของเราได้นะครับซึ่งผมบอกว่าเฮ้ยเราอยาก ดูเรื่องการ valuation ละกันนะครับถ้า valuation ได้คาดการกำไรอนาคตได้คาดการค่าใช้จ่ายในอนาคตได้ทุกบรรทัดแบบใกล้เคียงและสมเหตุสมผลผมว่าก็คงเข้าใจธุรกิจแล้วละครับอ่ะ สัก2คำถามสุดท้ายนะครับอยากเรียนจัดหลักสูตรจี๊ดๆขึ้นมาหน่อยอยากเสียเงินครับอย่าแพงมากช่วงนี้กรอบมากครับก็รอโควิดเนอะไม่อยากจัดแล้วเดี๋ยวเป็นคลัสเตอร์ <laughs> เดี๋ยวโดนแบบเดี๋ยวโดนรุมประชาทัณฑ์นะครับคำถามสุดท้ายครับ ผมมีหุ้นนี้ราคา9บาทตอน20บาทกว่าไม่ได้ขายร่วงไปต่ำกว่าทุนตอนนี้ฟื้นขึ้นมา14บาทอยากรู้ว่าด้วยปัจจัยอะไรครับมูลค่าจะกลับไปที่เดิมไหม เอ๊ะ หุ้นไหนนะเถ้าแก่น้อยหรือเปล่าพอดีเพื่อนที่รวบรวมมาให้ไม่ได้บอกว่ามาจากตอนไหนนะครับแต่ก็ อยากรู้ว่าขึ้นมาด้วยปัจจัยอะไรครับ และมูลค่าจะกลับมาที่เดิมไหมอันนี้ผมว่า ต้องหาคำตอบด้วยตัวเองจะดีกว่าการที่ผมตอบเนี่ย1อาจจะผิดก็ได้เพราะผมไม่รู้ว่าคนที่เขาซื้อเขาคิดอะไรนะครับ2คือผมว่าการหาคำตอบด้วยตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับผมว่าผมตอบอะไรที่เป็นเชิงทฤษฎีหุ้นดีกว่าทฤษฎีการลงทุนดีกว่าการมาตอบหุ้นรายตัวที่อาจจะผิดก็ได้แล้วก็อาจจะไม่ได้สร้าง value ที่เพิ่มมากขึ้นให้กับคนฟังจริงๆก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST